สวัสดีครับนักเรียนโอ้โหเกลียวกราวครับเกลียวกราว นะครับสวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นม สาม นะครับพบกับคุณครูณัฐพลม่วงทองนะครับครูเอ็กซ์นะครับ นะฮะ เอ่อเป็นคลิปแรกของพวกเรานะครับที่เจอครับวันนี้เราทบทวนความรู้หน่อยนะครับประเภทของวงดนตรีไทย ไอ้เย่นะครับวงดนตรีไทยที่เราเรียนไปนะครับนะที่เราเลยรู้เลยครับสามประเภทคือวงดนตรี ปี่พาทย์ถูกต้องวงเครื่องสายแล้วก็วงปี่พาทย์แน่วงมโหรี อืม ผิดพลาดอยู่เรื่อยนะครับอ้าวเรียงใหม่ครับวงปี่พาทย์วงเครื่องสายวงมโหรีนะครับทั้งสามระดับต่อจากนี้ขอให้นักเรียนนะได้ดูภาพนะครับหลังจากที่เราจะนะครับให้นักเรียนระวาดระบายสีไปแล้วเราจะมาดูภาพกันนะครับต่อไปเรามาดูภาพนะครับ อ่า โอเคครับเราอ้าว นะครับสักครู่ครับอ่า อ่ะวงที่ นักเรียนได้เห็นต่อไปนี้นะครับคือวงปี่พาทย์เครื่องห้าครับ วงปี่พาทย์เครื่องห้าก็มีเครื่องดนตรีต่อไปนี้ครับระนาดนะครับของวงใหญ่ ตะโพนนะครับกองทัดมีปีในมีชิง นะครับอ่าในรูปต่อไปนะครับก็จะเป็นวง ปี่พาทย์เครื่องคู่ อ่าวงปี่พาทย์เครื่องคู่นะครับก็จะมีระนาดเอกนะครับเพิ่มระนาดทุ้มเข้ามาเพิ่มของวงเล็กขึ้นมาเพิ่มปี นอกเข้ามาครับเรามีปีในปีนอกเราโพนกองทัดยังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เครื่องจังหวะจะเพิ่มเข้ามามากขึ้น ต่อไปนะครับเรามาดูรูปต่อไป รูปต่อไปวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ครับวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ดูง่ายๆครับ เราเพิ่มแค่ตรงนี้ครับระนาดเอกเหล็กระนาด ทุ้มเหล็กนะครับระนาดเอกเหล็กระนาดทุ้มเหล็กนะครับนี่ครับแค่นี้เอง นะครับไม่ได้เพิ่มอะไรเยอะเลยครับนะฮะต่อไปเรามาดูวงเครื่องสายกันบ้างแล้วกันนะครับ อ่ามาดูวงเครื่องสายกันบ้างครับวงเครื่องสายนะครับมีอยู่สองวงด้วยกันคือวงเครื่องสายเครื่องเดียวมีจะเข้หนึ่งตัวเสาด้วงหนึ่งตัวเสาอู้หนึ่งตัวนะเปลี่ยนจากกองทัดเป็นโทนมานานะครับกองกองมโหรีนะครับแล้วก็ฉิงแล้วก็คุยเพียงออ่ะวงที่สองของวงปี่พาทย์ไอ้วงเครื่องสายเครื่องคู่ อ่าวงเครื่องสายเครื่องสู้นะครับ อ่าวงเครื่องสายเครื่องคู่ก็จะมีจะเข้สองตัวนะครับซอด้วงสอง คัน ซออู้สองคันนะครับคุยเพียงอและคุยลิบนะเครื่องจังหวะก็ยังเหมือนเดิม นะครับเครื่องจังหวะเหมือนเดิมนะมีอยู่ทุกวง นะครับต่อไป วงมโหรี คือการรีมิกนะครับเอามาประสานกันระหว่างวงปี่พาทย์กับวงเครื่องสายมาผสมกันนะครับ นะครับก็จะเป็นวงมโหรีเครื่องเดียวก็จะมีระนาดเอกระนาดทุ้มจากวงปี่พาทย์ระนาดเอกของวงใหญ่จากวงปี่พาทย์นะครับ นะนะครับแล้วก็ มาจากซอด้วงซออู้นะครับจะเข้ มีขลุ่ยเพียงอนะครับเครื่องจังหวะเหมือนเดิมต่อไปนะครับวงมโหรีเครื่องคู่ก็เอาวงปี่พาทย์เครื่องคู่กับวงเครื่องสายเครื่องคู่ มาผสมกันแน่นะครับนี่วงปี่พาทย์นะครับเครื่องคู่ จะเข้สองตัวนะครับเออเมื่อสักครู่นี้เราลืมบอกไปว่าวงเครื่องสายที่เพิ่มมาหนึ่งอย่าง วงมโหรีเพิ่มขึ้นมาหนึ่งอย่างคือนี่ครับซอสามสาย นะครับซอสามสายที่เพิ่มขึ้นมาอ่าวงเครื่องสายเครื่อง คู่ก็มีเครื่องสาย ซอสามสายนะครับมีคอสามสายธรรมดากับซอสามสายหลิบ อ่าแล้วก็ซอด้วงหนึ่งซอด้วงสองคันจะเข้ ซออู้สองคันจะเข้สองตัวนะครับกุยหลิบกุยเพียงอตามภาพต่อไปนี้ต่อไป วงมโหรีเครื่องใหญ่ง่ายๆเลยครับวงมโหรีเครื่องใหญ่ นะครับวงมโหรีเครื่องใหญ่แค่เพิ่ม เพิ่มระนาดเอกเหล็กระนาดทุ้มเหล็กสองอันนี้เองนะครับโอ้โหมันเป็นแค่นั้นเอง นะครับไม่ได้อะไรมากมายเลย อ่า อ่ะต่อไป นะครับ ไปไหนอีกแล้วนะครับอ่า เรามา อ่ะต่อไปนะครับเรามาดูวงที่เราคุ้นๆหน้าหรือได้ยินชื่อได้ยินเสียงกันอยู่ นะครับได้ยินเสียงกันอยู่ก็คือวง วงปี่พาทย์นางหงส์กับวงปี่พาทย์มอญ อ่ะเรามาดูกันว่าวงปี่พาทย์นางหงส์กับวงปี่พาทย์มอญมันเป็นในลักษณะอย่างไรครับ อ่านะครับ อ่ะวงปี่พาทย์นางหงส์ วงปี่พาทย์นางหงส์นะครับเหมือนวงปี่พาทย์เครื่องคู่เลยครับแต่เปลี่ยนจาก เปลี่ยนจากปี่ในเป็นปี่ชวาอ่าอย่างนี้นะปี่เล็กๆที่เป่าปี่มวยครับแล้วก็จะเป็นกองแขก กองแขกสองเอ่อหนึ่งคู่สองลูก นะครับนี่เปลี่ยนจากแค่นี้เองนะครับ เปลี่ยนจากแค่นี้เองจน อ่าไปจากวงปี่พาทย์เครื่องคู่เป็นปี่พาทย์นางหงส์ก็เปลี่ยนแค่ปี่ในเป็นปี่ชวาแล้วก็ ตะโพกองทัพเป็นกองแขกครับแค่นั้นเอง อ่าต่อไปวงปี่พาทย์มอญนักเรียนเคยเห็นอยู่แล้วครับตามวัดนะครับไปงานศพจะเห็นอยู่ วงปี่พาทย์มอญนี่ อ่าวงปี่พาทย์มอญก็นะครับที่ห้องดนตรีเรามีนะครับอ่านี่คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับจาก อ่าจากวงปี่พาทย์นะครับที่เราอยากจะให้นักเรียนได้เห็นกัน นะครับอ่ะ ครูใช้เวลาเพียงเท่านี้นะครับในเท่านี้เดี๋ยวคาบต่อไปเรามา ให้งานกันนะครับเพราะว่าเราจะให้อยู่ในกลุ่มเวลาแค่คลิปละห้านาทีแต่ว่าอาจจะเกินนั่นแหละตอนนี้นะครับเดี๋ยวเจอคลิปใหม่ครับหน้าครับ